สุดท้ายก็แบบ มาแบบชวนเราทำธุรกิจชวนเราทำนู่นทำนี่อีพวกนี้มันหวังดีประสงค์ร้ายหมด แม่จ้อร้องไห้แม่จ้อบอกว่าบอกว่ายังไงคะคุณน็อตพิมพ์ให้ฟังหน่อย ดิฉันรู้ทันหมดไม่ให้มาบ้านถามน้ำฝนด้วยสิ จะเอานู่นเอานี่มาขายบอกว่ามึงไม่ต้องขายเดี๋ยวของกูหมดกูอยากซื้อกูไปเอง จริง พวกชอบเสนอเอาอันนู้นอันนี้มารำคาญรำคาญมากเลยนะ เพราะเรารู้ว่าจุดประสงค์มันไงว่ามันต้องการอะไรจากเราเรารู้ แค่พูดคำเดียวเราก็รู้แล้วก็เลยบอกไม่ต้องถ้าเดี๋ยวอยากซื้อหนูไปซื้อเองพี่ไม่ต้องมานี้ แล้วหนูไม่ใช่เป็นคนแบบว่าต้องแบบเป๊ะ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 ไม่ใช่ เราอยากกินเดี๋ยวเรากินเองเดี๋ยวเราเราอยากซื้อเราไปซื้อเองแต่อย่ามายัดเยียดเราไม่เอาถ้ายัดเยียดเราจะรู้สึกว่า เราถูกบังคับอะเราจะไม่สบายใจแล้วเราจะแบบไม่เอาก็คือเราต้องไม่เอาถ้าเราถ้าอะไรที่เรารู้สึกไม่สบายใจเราต้องปฏิเสธทันทีอย่าไปใจอ่อนเด็ดขาด อะไรที่รู้สึกว่าไม่สบายใจอย่าทำ บางคนเนี่ยไม่สบายใจแต่ว่าเขาเขาแบบ อะไรอ่ะ เขาหลอกล่อให้ทำนู่นทำนี่มีหมดสมัยขนาดสมัยเป็นพระยังมีเลยนะพระอาจารย์น่ะรุ่นพี่กันที่อยู่ที่วัดน่ะพนักงานมันมาชวนทำเอ่อของธนาคารแห่งหนึ่งมันมาชวนทำเงินฝากประจำ แล้วพระมันจะเอาเงินที่ไหนไปฝากประจำ ก็ก็แบบลำบากใจไงโยมมันอยู่หน้ากุฏิและพูดนั่นพูดนี่พระอาจารย์ช่วยหนูหน่อยเถอะหนูแบบถ้าพระอาจารย์ไม่ทำหนูก็ไม่มีลูกค้าเลยอะไรเลยเนี่ยนู่นนี่นั่น สุดท้ายไปหลงกลไปทำทำเงินฝากประจำ กับธนาคารแห่งหนึ่ง กับธนาคารแห่งหนึ่ง แล้วพอไปทำเงินฝากประจำเป็นไงรู้ไหมทุกคนคุณก็ต้องส่งแล้วมันก็จะมีมันก็จะมีอะไรของมันอะ มันจะมีระยะเวลาของมันนะว่าถ้าต้องส่งทุกเดือน จนถึงกี่ปีกี่ปีเท่านี้ถึงจะถอนได้ถ้าถ้าขาดส่งหรือไม่ได้ส่งเลิกส่งภายในระยะเวลาเท่านี้เงินก็คือเสียไปหมด เบิกไม่ได้ถอนไม่ได้ เนี่ยก็ไปเสียรู้ ท้ายก็คือไอ้เงินฝากไอ้ที่อ้างว่าเป็นเงินฝากประจำนั้นน่ะหายไปเลย ระยะเวลาส่งเบิกส่งดอกเบี้ยก็ไม่ได้อ่านั่นแหละค่ะนั่นแหละ นั่นแหละแต่ไม่เกรงใจไงอาศัยคำว่าเกรงใจอย่างเดียว เกรงใจ มีมันไปถึงวัดเลยค่ะทุกคนมีเป็นใส่ชุดพนักงานธนาคารไปเลยเดินเคาะตามกุฏิเลย ชวนพระมันคิดว่าพระมีตังไง ชวนพระแบบฝากเงินฝากประจำ มี แต่ไม่ได้กินเงินดิฉันหรอกเพราะว่าดิฉันรู้ว่าเราเป็นพระเราจะไปเอาตังค์ที่ไหนไปฝากเงินประจำ แล้วฝากแล้วก็ถอนไม่ได้เดี๋ยวเราฉุกเฉินเราอะไรขึ้นมาก็ตายติ เนี่ยที่เอามาพูดเรื่องพวกนี้ให้ฟังก็คือแบบว่าอยากจะบอกว่า เอ้ยอย่าไปเอ็นดูเขา เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด